โอ้โห ช่างสวยงามเหลือเกินฮะเนี่ยธรรมชาตินะ ก็เป็นนกหางพัดหรือว่านกอีแพรดฮะ ก็ หากินอยู่ตามริมคลองนี่แหละฮะนะ เขาจะเรียกเต็มๆว่านกอีแพรดแถบอกดำนะฮะเนี่ย ก็เป็นนกที่ จะไล่กินแมลงนะในตามสวนตามอะไรเราเนี้ย นี่แหละ คอยช่วยกำจัดหนอนแมลงให้พวกเรานะใครที่ปลูก ผักปลูกพืชอย่างเงี้ย เนี่ย ก็เป็นตัวที่ถือว่า ช่วยให้ระบบนิเวศของเราดีฮะ น่ารักจริงๆฮะเนี่ย ก็ให้น้าเล็กถ่ายแบบใกล้ๆชิดๆนะ ห่างกันแค่ประมาณสัก 3-4 เมตรนะ สวยงามฮะสวยงาม เนี่ยธรรมชาติแบบนี้หาดูกันได้ยาก ดูความสวยงามเขาใกล้ๆฮะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย โดดขึ้นไปโน่น ปึ๊บ นะมาที่เดิมอีกแล้ว เราก็ไม่ทำร้ายเขา เขาก็คิดว่า ไม่น่าที่จะ กลัวเรานะ นี่ นะไปละเดี๋ยว ก็วนกลับมาเห็นไหม โฉบไปเล่นน้ำยามเย็นๆเนี่ย นะก่อนที่จะกลับรังเขาก็จะ โฉบเล่นน้ำนะ น่ารัก <laughs> ความสุขของน้าเล็กก็อยู่กับธรรมชาตินะใครที่เข้ามาตามน้าเล็กนะ ก็จะเห็นว่าถ่าย ต้นไม้บ้างถ่ายดอกไม้บ้าง ถ่าย สัตว์ที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเงินตัวทองปลาบ้างนกบ้างนี่ฮะคือเป็นวิถีของ น้าเล็กที่อยู่กับธรรมชาตินะ ใครที่เข้ามาติดตามก็จะได้เห็นเรื่องราวแบบนี้ เนี่ย เรามีความสุขอยู่กับธรรมชาติ เราก็อยากจะแบ่งปันนะเผื่อใครที่ชอบเหมือนเรานะเนี่ย เห็นไหมครับ เราได้เห็นนกแบบนี้ เรามีความสุข หันหน้ามาทักทายเราเห็นไหม มาอยู่ใกล้ๆเรา พรุ่งนี้เวลาเราเดินในสวนอย่างเงี้ยเขาก็จะ บินตามนะ เฉี่ยวขาเราไปมาเพราะเขาจะ มีแมลงมันบินขึ้นมาเขาก็จะ โฉบเฉี่ยว ไล่จับแมลงนะ นี่แหละก็เป็นวิถีของเจ้านกอีแพรดหรือว่า นกหางพัดนะ ภาษาอังกฤษน่าจะเป็น fan fighter หรือ fantail fighter นะ น่าจะประมาณนั้นนะ แฟนที่แปลว่าพัดลมนะ tail แปลว่าหาง นะ fighter นะคือการ ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยนั่นนะบินไป เดี๋ยวเขาจะบินกลับหรือเปล่า อาจจะเจอพวกแล้วไปแล้วอ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ